สวัสดีค่ะ พบกับช่องนุ่นซีคานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกระเป๋า chanel กันนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องของการ์ดโฮโลนะคะ แล้วก็ microchip นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทาง chanel นะคะออก microchip ออกมา 2 แบบแล้วด้วยกันนะคะ ก็คือกระเป๋าใบใหญ่กับกระเป๋าใบเล็กเนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่างกันตรงไหนบ้างค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะที่กระเป๋าใบใหญ่นะคะ นี่เริ่มต้นตอนแรกกระเป๋าใบใหญ่เขาจะทำเป็นแบบโฮโลแกรมแล้วก็เป็นสติกเกอร์โฮโลติดอยู่ในกระเป๋าเนาะแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นั่นเอง microchip แบบแรกที่เขาทำออกมานะคะ เป็นชิปแบบนี้นะคะ ที่เป็น Metal plate แบบนี้นะเขาจะทำสีเดียวกับอะไหล่นะคะ อย่างใบนี้นะคะ พอเป็นอะไหล่ทองนะคะ Metal plate เขาก็จะเป็นสีทอง ถ้าใบไหนเป็นอะไหล่เงิน Metal plate ก็จะเป็นสีเงินนั่นเองนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนจากกระเป๋าใบใหญ่เท่านั้นนะคะ ส่วนพวกกระเป๋าใบเล็กๆแบบนี้ ยังคงใช้เป็นการ์ดโฮโลและสติกเกอร์โฮโลติดอยู่ที่กระเป๋าเหมือนเดิมนั่นเอง ซึ่งมาวันนี้เขาได้เปลี่ยนแล้วนะคะ ของเดิมของกระเป๋าใบเล็กเป็นแบบนี้ สติกเกอร์แบบนี้นะคะติดอยู่ที่กระเป๋านะ แล้วก็มีเป็นการ์ดโฮโลที่มีเลขตรงกันกับกระเป๋าใบนั้นๆนั่นเองค่ะ ตอนนี้เขาก็ยกเลิกการ์ดแล้วเช่นเดียวกันนะกับกระเป๋าใบใหญ่เลยนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบ ชิปแบบนี้นั่นเอง นี่ แต่ว่าชิปของกระเป๋าใบเล็กเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ลองเปรียบเทียบกันเขาจะคล้ายๆกับสติกเกอร์แปะอยู่นะคะ แล้วก็จะมีเลขรหัสที่แบบว่า random นะคะ แปะอยู่แล้วก็จะมีชิปอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ ก็เป็นการฝังชิปแบบเล็กๆนะคะ กระเป๋าใบเล็กใบอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ นี่อย่างใบนี้นะคะ ใบนี้คือ card holder ไม่ว่าจะเป็น card holder แบบแบนแบบฝาพับ นี่ทั้งสองอย่างก็คือเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น wallet แบบ trifold หรือเป็น wallet ที่เป็นใบยาวก็ลักษณะเดียวกันนั่นเอง นี่อย่างอันนี้นะคะ card holder ใบแบนใบแบนจะอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ สติกเกอร์เขาจะอยู่ข้างหน้าแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นแบบชิปแบบใหม่นั่นเองนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ อันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆนะคะ ใบนี้ก็คืออยู่ประมาณนี่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เหมือนกันนะ อาจจะต้องแหวกดูนิดนึงนะคะ ชิปของใบเล็กก็คือจะเหมือนกัน จะแตกต่างจากกระเป๋าใบใหญ่ที่เป็น Metal plate นั่นเองค่ะ ตอนนี้ทุกใบก็คือได้ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับข้อดีของการเปลี่ยนเป็นแบบชิปทั้งหมดนะคะ ก็คือเราจะไม่รู้ปีนั่นเองนะ การที่เราจะรู้ปีโดยเทียบเคียงเนี่ยมันไม่มีเพราะว่าเลขมัน random ใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะดูจากใบเสร็จเท่านั้นที่จะสามารถบ่งบอกปีของใบนั้นๆได้ แต่กรณีที่ไม่มีใบเสร็จก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เราก็จะประเมินจากสภาพกระเป๋าเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถประเมินราคาของกระเป๋าเนี่ยเป็นราคาตลาดเนี่ยที่สภาพกระเป๋าเลยจริงๆ ไม่ได้อ้างอิงตามปี ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของคนที่แบบว่าซื้อกระเป๋ามานานแล้ว แต่ว่าเก็บรักษาดีมากไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเวลาขายต่อก็จะได้ราคามากกว่าค่ะ มาพูดกันในเรื่องของใบเสร็จนะคะสำหรับใบเสร็จเนี่ยที่บางใบไม่ได้ใบเสร็จมาด้วยเนี่ยก็เนื่องจากว่าสมมติถ้าเราซื้อใบใหญ่ใบนี้ แล้วเราก็ซื้ออื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นต่างหูกำไลหรือว่ากระเป๋าใบเล็กพวกนี้นะคะเขาก็จะให้ใบเสร็จรวมมาแค่1ใบเท่านั้นนะคะทำให้เราก็จะได้ใบเสร็จกับใบใหญ่เนาะนอกนั้นก็คือจะแบบเหมือนไม่มีใบเสร็จประมาณนั้นนะคะ มันก็ไม่สามารถเช็คอะไรได้เนาะหรือ บางทีนะคะ บางช็อปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงเลขชิปอะเขาไม่ได้ลงที่ใบเสร็จด้วยนะ ก็คือจะมาเป็นใบเสร็จเปล่าๆแบบนั้นเลย มันก็ไม่สามารถอ้างอิงได้อยู่ดีนะคะว่าใบเสร็จใบนั้นเป็นของกระเป๋าใบนั้นจริงหรือไม่นะคะ จริงๆถามว่าใบเสร็จซีเรียสมากไหมกับการเป็นกระเป๋าแท้หรือไม่แท้ไม่เกี่ยวกันนะคะ เราสามารถแบบเช็คจากตัวกระเป๋าได้เลยนะคะ ก็จะเช็คได้ด้วยกันหลายๆจุดนะคะ ถ้าเกิดว่ากังวลนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้นะคะ มีความรับผิดชอบการันตีนะคะ ว่าของแท้แน่นอนหรือว่าแบบถ้ามีปัญหาอะไรทางร้านเขารับผิดชอบทุกอย่าง อันนี้ก็จะแบบปลอดภัยค่ะ สำหรับใครที่รักในกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนกันกับเรานะคะ แล้วก็อยากรู้ในเรื่องของแบรนด์เนมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ได้เลยค่ะ